สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับทักทายพี่ทักทายน้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel สู้ผู้สุคนครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็เบิ่งคลิปให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เรื่องเล่าวข่าวๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ครับสิพาพี่พาน้องติดตามลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปทางนวนครพี่น้อง ชื่นชมและก็ดีใจครับชื่นชมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อพ่อพ่อฮักแม่ฮักนะบ้านฮักเนาะที่ไป เอ่อ ต้อนรับนะครับไปทาอีหลาอยู่ทางนวนครครับพี่น้องไปนวนครนี่บ่ผิดหวังนะครับตั้งแต่ ในช่วงที่หมอลำนะครับหรือว่าช่วงที่วงเปิดเดินสายโชว์ปิดวิกนะครับถ้าเป็นนวนครนี่คืออาญะตลอดพี่น้อง และมือนี้ครับอยู่นวนครเนาะคึกคักครับนี่เป็นบรรยากาศที่บ่าวอดุลขออนุญาตนำมาจากช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาประกอบการเว้าการจากับพี่กับน้องเรื่องราวข่าวข่าวความน่ารักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักที่ไปต้อนรับลูกสาวพี่น้องครับนี่ละเห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจครับไปมองใดก็ได้รับความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวของพ่อพ่อแม่ครับเดินสายไปกับพ่อโจพี่ออมแอมแล้วก็ ทีมงานนะครับพ่อเอกแม่หน่อยพ่อนนท์เมบียังเดินสายอยู่ทางกทมพี่น้องครับเพื่อที่โปรโมทภาพยนตร์คายอ้อนะครับมื้อนี้วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์พี่น้องยังเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ หนังภาพยนตร์คายอ้อว่าจะอยู่อยู่ในโรงในโรงหนังนะครับยืนระยะยาวขนาดใดก็ถือว่าสองมือนี้เป็นมือตัดสินครับเพราะว่าหนังใหม่ก็เริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วครับฉะนั้นครับช่วงนี้ก็ พ่อโจก็ทยอยโปรโมทอย่างใหญ่พี่น้องพาทีมงานพาลูกสาวนะครับเดินสายพบปะ เอฟ ซี แฟนคลับตามโรงหนังโรงภาพยนตร์ครับมื้อนี้เป็นคิวของโลตัสนวนครครับว่ากันว่านวนครก็เป็นศูนย์รวมนะครับของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โซนแถวนั้นครับและที่สำคัญก็คือพ่อฮักแม่ฮักครับมื้อนี้ใส่เสื้อคายอ้อมานะครับจัดเต็มมาต้อนรับลูกสาวเห็นแล้วก็อบอุ่นเห็นแล้วก็ดีใจพี่น้องครับถือว่านะครับมา ผู้ลางคนนะครับมาเบิงคายอ้อแล้วก็มาติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาเบิงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกครับมาต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะแต่พิเศษกว่านั้นก็คือมีเซอร์ไพรส์พี่น้องช่อดอกไม้ใหญ่พี่น้องครับห้าศูนย์พี่น้องนี่แหละครับไปมองได้กับปังกะเฮงละลูกสาวของพ่อแม่เนาะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่บ่าวอดุลเอามาฝากพี่ตอนน้องครับว่ากันว่าอยู่นวนคร เอ่อก็มีมื้อนี้อยู่อุบลก็มีนะครับแล้วก็อยู่หนองบัวลำพูนะครับแม่ทัพแม่ทัพดอกเหมยหนองบัวลำพูเนาะส่วนอยู่อุบลก็เป็นทาง เอฟ ซี เอ่ออุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสายอุบลนะครับเพิ่นร่วมโตกันอยู่ร้อยเอ็ดก็มีนะครับมื้อนี้เรียกได้ว่ามีหลายๆคนที่บ่ทันได้เบิ่งคายอ้อครับไปให้การสนับสนุนครับเฮากลับมาลุ้นซอยเพิ่นครับลุ้นซอยกันว่า หนังคายอ้อนี่นะครับตอนนี้น่าจะเข้าย่างเข้าไปสู่แปดสิบล้านแล้วล่ะนะครับอืมเพิ่นสิฮอดร้อยล้านบ่พอนุ่นสิได้บวชบ่นะครับตามที่บ่ไว้จาไว้เนาะพี่น้องเนาะเอากลับมาสนับสนุนกันแต่นะครับคลิปนี้มาเบิ่งความน่ารักของลูกสาวก่อนพี่น้องนะต่างบาหลายคนก็นำเบิ่งคลิปนะครับอีลาน้อยนะช่วงนี้ช่องพ่อแม่ ช่องพ่อแม่เอ่ออุ๋งอิ๋งลำเพิ่น Official นี่นะครับเพิ่นบ่ทันได้ลงปานใดนะครับสิมีแต่ช่องพ่อนนท์เนาะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งติดตามช่องพ่อนนท์นะครับเสียนนท์เสียบอสโจแล้วก็ช่องหลักช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็สิเฮ็ดอีหลาน้อยทางช่องนั้นแล้วก็สำคัญก็คือเป็นคลิปสั้นเนาะคลิปสั้นต่างๆนั่นนะครับติดตามได้ครับเมื่ออาบาวดุลกลับมาอัปเดตครับมื้อนี้อีหลาอยู่ทางนวนครเด้อนะครับตาหักตาแพงคือเก่านั่นล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ไปหาครับไปฮอดไปถึงนะครับพ่อพ่อแม่ก็เขามาขอถ่ายรูปนะครับเขามาจับมือโศกมือหมานเพิ่นนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ เตรียมตัวเข้าโรงหนังโรงภาพยนตร์ครับอีหลาน้อยไปฮอดไปถึงกะช่วงประมาณบ่ายๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเริ่มทยอยมาแล้วนะครับแจกบัตรตัวหนังฟรีพร้อมครับเอ่อมื้อนี้เพิ่นมีแจกตั๋วแจกบัตรฟรีพร้อมสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปนวนครครับ ก็ถือว่านะครับเดินทางมานะครับได้ ระยะหนึ่งของภาพยนตร์คายอ้อนะพี่น้องเนาะเราก็สิเห็นการเดินสายของพ่อโจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับขึ้นเหนือลงใต้อยู่พ่อปานนั้นครับพี่น้องมาสร้างโซนอีสานแล้วตีรถกลับไปทางกรุงเทพทางกรุงเทพแล้วก็ตีมากลับมาอีสานอยู่ประมาณนี้ครับหนังคายอ้อเอ่อการโปรโมทการทำการตลาดนะครับของบอสโจแล้วก็เอ่อพอผ้าลุยลูกสาวกับพระลูกสาวก็สู่น้ำพี่น้องครับว่าแต่พ่อโจพาไปใส่ให้เฮ็ดอีหยังบ่เคยปฏิเสธครับความตาหักของลูกสาวเนาะพี่น้องนี่แหละครับคือพอผ้าเฮ็ดผ้าสร้างนะครับเสือฟังเอ่อพ่อโจนะครับเฮ็ดนำทำตามไปสุยางสุแนวนั่นล่ะเนาะเอ่อบ่เคยปฏิเสธนี่ล่ะนะครับถือว่าเป็นคนเก่งของพ่อโจอีกคนนึงกลุ่มกำลังหลักสำคัญครับของภาพยนตร์คายอ้อรวมกับพี่อ้อมแอมพี่น้องครับนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในบทของนะครับอีแววครับพี่น้องโอ้ยบ่ธรรมดาคือกันครับบทบาทที่เพิ่นได้รับแล้วพี่น้องเนาะสมบทสมบาทอีหลีครับหลายคนเข้าไปเบิ่งในหนังหลายคนก็มักซีนนี้ฉากนี้ครับหลายคนก็บอกว่าโอ้เข้าไปนะครับเพื่อไปซึมซับบรรยากาศความเป็นอีสานพี่น้องครับอยากรู้ว่าคายอ้อมันเป็นจังไดนะครับหลายคนก็ได้คำตอบจากคายอ้อเพราะหนังเรื่องนี้ครับ ไขความสงสัยได้หลายๆอย่างว่าเป็นหยังคือต้องมีคายอ้อนะครับคายอ้อเป็นอีหยังนะครับถ้าพิษคายอ้อเป็นแนวใดมันเกิดขึ้นจังใดนี่แหละครับพี่น้องครับในวงการของ การแสดงหมอลองหมอลำทางโซนอีสานครับก็สิมี คายอ้อเนาะบูซ่าคู่นะครับในการก่อนก่อนขึ้นโชว์ขึ้นแสดงเป็นอีกรายละเอียดหนึ่งของภาพยนตร์อยากให้พี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานพ่อโจกับอีลาน้อยอุ๋งอิงกะอยู่นวนครครับไปโปรโมทนะครับโลตัสนวนครเรียกว่าอาญะเลยพี่น้องครับคนหลายขนาดพี่น้องเออเพิ่นไปรอนะครับถ่ายรูปกับศิลปินแล้วก็ไปรอให้กำลังใจอีลาน้อยอุ๋งอิงนะครับแต่ส่วนใหญ่สิเห็นช่วงท้ายๆเนาะเออพ่อโจเออพ่อนนท์นะครับช่องรักคนลงก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับอืมพ่อพ่อแม่ของอีลาน้อยอุ๋งอิงครับไปรอให้กำลังใจลูกสาวอยู่ทางนวนครพี่น้องครับนี่แหละไอ้ เอฟ ซี แฟนคลับทางออนไลน์พลังเงียบทั้งหลายเห็นแล้วก็โอ้ดีใจครับดีใจต้องขอบคุณไปยังพ่อพ่อแม่นะครับพ่อฮักแม่ฮักที่เพิ่นอยู่โซนภาคกลางนะครับโซนทางกรุงเทพกทมที่นัดร่วมโตกันวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับไปพ่ออีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับมื้ออื่นอยู่ อนุสาวรีย์ครับพี่น้องมีงานอยู่อนุสาวรีย์กับตอนแรกครับกับมีงานโปรโมทหนังพร้อมครับพี่น้องเออเฮาพอฝากกับฝากพ่อพ่อแม่ทางโซนนะครับภาคกลางเด้อมื้ออื่นครับอืม ลูกทุ่งสแควร์บ่ครับไปให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิงหลายๆจักหน่อยครับพี่น้องเอ่อพ่อพ่อแม่ไปหลายลูกสาวก็สิมีกำลังใจในการเหตุการณ์เฮ็ดงานเนาะเออไปสู้ไปไปถ่ายรูปนะครับไปทักทายอีหลาน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงลูกสาวของเฮาครับอย่าถิ่มอย่าปาอย่าละอย่าว่างจับมือลูกสาวไปโดนๆพี่น้องครับคาถาอุ๋งอิงกะยังบ่ต้องสงสัยพี่น้องครับยังใส่ได้เสมอครับโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงนี่ล่ะพี่น้องอยากได้แนวใดคิดปรารถนาใดก็ระลึกเบ้าเอาพี่น้องความตาหักของอีหลาน้อยอุ๋งอิงของรักษาเพิ่นดีนะครับไปใส่ก็มีแต่คนหักคนแพงคนหักคนหอมครับนวนครมื้อนี้อาญะคือเก่าโรงหนังครับบ่าวดุลเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอัปเดตเรื่องราวของอีหลาน้อยเนาะเออมื้ออื่นเพิ่นสิไปทางโซนอนุสาวรีย์แล้วก็ไปโปรโมทหนังคายอ้อช่วงแรกอีกเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ